ทำเป็นต้นโซโล่กลางครับอย่างนี้ครับลูก chromatic ที่ key F minor บล็อกข้างใน เริ่มต้นในสาย 4 ช่องที่ 13 14 15 สาย 3 ที่ 13 ประมาณนี้ ชุดต่อมาก็ สาย 4 ช่องที่ 15 14 13 เดินหน้า 14 15 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 13ชุดต่อมาก็ เหมือนเดิมครับสาย 4 ช่องที่ 15 14 13 4 15ลงไปสาย 3 ช่องที่ 13 เหมือนเดิมครับขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 15 14 13 14 15ลงมาสาย 2 ช่องที่ 13แล้วก็รูดทิ้ง จากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 13 chromatic เหมือนเดิม 13 14 15 16ลงมาสาย 2 ช่องที่ 13 16 สไลด์มา 18 จากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 15 16 7 ต่อมานะครับสาย 2 ช่องที่ 16ช่องที่ 18 17 16 ต่อนะครับลงมาสาย 1 ช่องที่ 13 16 ตัวนี้จะเป็นลูกรัน 15 13 สาย 2 ก็เหมือนเดิมครับ 16 15 13เราไปสาย 1 ช่องที่ 16 15 13 สาย 2 ก็เหมือนเดิมครับ 16 15 3จากนั้นก็มาทับตัวเดิมสาย 2ชุดต่อมาครับ 16 15 13 สาย 3 ก็เหมือนเดิม 16 15 13 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 16 15 3 สาย 3 ก็เหมือนเดิมครับ 16 บล็อกเดียวกัน 15 3จนถึงลงมาสาย 2 ช่องที่ 16 ดัน 1 เสียง นี้ค่อนข้างยาก เพราะมันไหลมาแตกในแต่อะไรตรงนี้ มันโครเมติก ประมาณนี้ครับ